สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VITMIN อีกแล้วเนาะก็คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาอัปเดตตัวเกมกันนะครับ วันนี้ ใช่วันนี้หรือเปล่าวะ <laughs> ตัวเกมนะครับ ตอนนี้คืออัปเดตเป็นเวอร์ชัน 0.55.2.1 นะครับ ซึ่งจะเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับวันฮาโลวีนเนาะก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฮาโลวีนนะครับ มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะข้อมูลการอัปเดตเวอร์ชันนะ 1 อัปเดตร้านค้านะครับ skin ฮาโลวีนนะยูนา โอลิเวีย แคสเปอร์วางขายในร้านค้าแล้วนะครับ skin พิเศษฮาโลวีนนะครับแอนดรูวางขายในกาชาปองนะครับ ก็เป็นการสุ่มเนาะกาชาปองนะครับ 2 นะครับ ปรับปรุงประสิทธิภาพอื่นๆนะ เพิ่มภาษามาเลในเกม เพิ่มประสิทธิภาพการแปลภาษาตุรกีและรัสเซียนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพ ของการจับคู่ผู้เล่นหลายคนนะ แก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับ Trick or Treat ใช่ไหม ผมอ่านถูกไหม <laughs> โอเค ตามนี้นะครับ พบกับค่ำคืนฮาโลวีนสุดมหัศจรรย์ในโลกมินิเวิร์นะครับ ก็ มีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ป่ะ ตัวหนังสือมันแบบ มันก็ดูมีแบบมีกรอบขึ้นมาเนาะ เห็นไหม มีกรอบของตัวหนังสือคำว่าคลิกเข้าเกมนะครับ เข้าสู่เกมแล้ว แต่ก่อนผมไม่เห็นนะ โอเค เข้ามาในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เดี๋ยวดูข่าวเด่นก่อนก็ได้นะครับ นี่ข่าวเด่นกิจกรรมต่างๆนะ ข่าวเด่นมีอะไรบ้างเอ่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นการอัปเดตของต่างๆนะครับ กิจกรรมนะครับ รางวัลล็อกอินเหมือนเดิมนะ <laughs> คลังสมบัติก็เหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวไปดูที่ห้างกันเลยดีกว่านะครับ มีอะไรบ้าง ก็มี skin เข้ามาใหม่ใช่ไหม ไหนอะ นี่เหรอ <coughs> Rarity ใช่เหรอ มันคนละอันกันนะ skin อยู่นี่ นี่ต่างหาก skin ใหม่อยู่ตรงด้านล่างนะครับ แนะนำไม่มีเนาะ ต้องมาดูตรงช่อง skin นะครับ ก็น่าจะมี4 skin นี้เนาะ แล้วก็ skin นี้เป็น skin ที่เขาแจกให้เรานะครับ ก็คือต้องสะสมระฆังทองคำอ่ะ แล้วก็เอาไปแลกนะครับ นักมายากลแวมไพร์นะ เดี๋ยวเรามาดู4 skin นี้กันดีกว่านะ เริ่มตั้งแต่แคสเปอร์ก่อนเลยนะครับ ถือตะเกียงมือโดยที่มีอีกาอยู่บนไหล่ ใครคือผู้พิทักษ์แห่งราตรี ร่างกายมีความสามารถในการกระจายความมืด แต่ปรารถนาการนอนหลับอย่างสงบสุขเท่านั้น ใครที่ไม่ดีก็ให้เขาลองข้ามข้าไป งั้นก็ข้ามไปเลยนะครับ ตามนี้นะ ต่อไปนะครับ โอลิเวียเนาะ กลางคืนประดับประดาไปด้วยกระโปรงและเส้นด้าย ไม่มีใครแย่งชิงช่อดอกไม้ ดอกไม้อมตะ ที่ไม่มีอยู่หรือตาย ไม่เหี่ยวเฉาหรือเหี่ยวเฉา บอกฉันทีคนที่ช่วยฉันเลี้ยงอีกาหรือเปล่า ใครอะ ใครจะไปช่วยหนูเลี้ยงอีกา ต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้คือแอนดรูเนาะ แอนดรูนะครับ เมื่อค่ำคืนล่วงเลยไป ความมืดค่อยๆปกคลุมโลก ใยแมงมุมค้างคาวเดินทาง ฉันคือวิญญาณฮาโลวีนที่ลึกลับ และหล่อเหลา มีหล่อเหลาด้วย <laughs> ใครอยากจะหล่อเหลาก็ skin นี้เลยนะครับ แต่รู้สึกว่าจะเป็นแค่ detail เนาะ detail ก็คือเป็น skin พิเศษนะครับ สุ่มกาชานั่นเองนะครับ อยู่ไหนอะ กาชาอยู่ตรงไหนวะ น่าจะเปิดได้กับมือถือนะ ระบบกาชานะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ยูนา คืนนี้แปลงร่างเป็นแมวดำน่ารัก และไปหามนุษย์เพื่อใช้สิทธิ์ของแม่มดตนนี้ นะ ก็ตามนี้นะครับคำอธิบาย แต่ skin ก็น่ารักนะ หมวกใหญ่ดี <laughs> ใครที่ชอบแมวก็ skin นี้ก็ได้นะครับ หมวกมันเป็นรูปแมวเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ ชุดแต่งก็ มันก็เกี่ยวกับฮาโลวีนเนาะ ของต่างๆนะครับ ดูได้ตามนี้เลยนะ หรือถ้าใครอยากดูอีกก็เข้ามาดูได้ที่ร้านค้านะ เข้าเกมแล้วก็เข้ามาดูเนาะ ชิ้นส่วน สัตว์เลี้ยงก็ยังคงเหมือนเดิมนะ เติมเงิน ส่วนลด อ่ะ ก็คงจะประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับการอัปเดตเกม ก็อาจจะไม่ได้อัปเดตแบบลงรายละเอียดขนาดนั้นนะครับ ก็อัปเดตแบบคร่าวๆให้ดูกันแล้วเนาะ ก็ ถ้าใครที่อยากรู้ก็เข้ามาดูกันในเกมได้เลยนะครับ น้องๆหลายๆคนก็รู้กันอยู่แล้วล่ะนะ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ถ้าผมพูดผิดหรือว่าพูดไม่ครบยังไง หรือว่าพูดไม่ถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ
พัมพะระดำพัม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 พะรำพัมพัมพะรำพัมพัมพะรำพัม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 พะรำพัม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 